สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ m l a b X2 ด้วยนะผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาสอนวิธีการพับเสื้อนะผม สำหรับใครที่พับเป็นแล้วก็แล้วแต่ไปนะผมสอนที่คนยังพับไม่เป็นนะสำหรับคลิปนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการพับกันเลยเดี๋ยวครับไป
ผมก็วิธีการทำขั้นแรกนะผมเรานำกระดาษมาหนึ่งแผ่นนะ และเราพับ แบบพับแนวตั้งแบบนี้นะผมนะ เนี่ยพับแล้วก็รีดไปเลยนะทุกคน หลังจากนั้นก็คลี่ออกมานะครับนะ คลี่ออกมาแล้วนะผม แล้วเราก็พับเข้าไปใหม่นะพับกลางนะแบบนี้นะ พับแนวตั้งแบบกลางนะทุกคน แล้วเราก็ไปพับอีกฝั่งหนึ่งนะก็คือ นี่นะครับก็เราพับอีกฝั่งหนึ่งก็แบบนี้เลยนะผม นี่นะแล้วเราเนี่ยเราก็จะหันพับกระดาษนะครับ ให้เราพับลงไปนิดเดียวนะครับสำหรับอันนี้นะพับลงไปนิดเดียว แค่นี้นะครับแล้วเราก็หันกลับไปฝั่งเดิมนะที่เราพับกันเมื่อกี้นะครับ แล้วเราเอามุมนะมาชนขอบนะครับ ให้ลงมาด้านล่างนิดหนึ่งนะครับผม ทั้งสองฝ่ายนะสำหรับอันนี้นะ ให้ลงทั้งสองฝ่ายนะทุกคน นะครับตามต่อแบบนี้เลยครับผม นี่ครับวิธีต่อไปนะตอนนี้เราได้แบบนี้นะสองฝั่งนะเป็นปกเสื้อนะครับ ทีนี้เราไปดูกันด้านล่างนะทุกคน ด้านล่างเราจะหันหัวกลับลงมานะครับแล้วเราก็คลี่ออกมาครับผม แล้วเราก็จะพับลงมานะครับนิดเดียวนะ พับลงมาแค่นี้นะครับทุกคน เนี่ยพับลงมาแค่นี้นะครับแล้วเราก็เอากลับไปเหมือนเดิมครับผม เอาใส่ไปเหมือนเดิมครับ นี่นะผมอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันครับผมก็พับลงกลับไปเหมือนเดิม นะครับแล้วเราก็หมุนกลับมาด้านบนให้อยู่ในแบบนี้นะครับทุกคนนะ หลังจากนั้นนะให้เราพับ ให้เราเอาตรง นี้ครับ หามพับ เราคลี่ออกมานะด้านล่างนะให้เราคลี่ให้ออกมาจากกระดาษนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะผม ตอนนี้เราก็เรียกว่าปก ไอ้แขนเสื้อแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นแขนเสื้อนะครับทุกคน เนี่ยจะได้แบบนี้แล้วใช่ไหมผมทำไม่ตรงนะขอโทษด้วยนะผม มันไม่ตรงนะสำหรับอันนี้นะ แล้วหลังจากนั้นให้เราพับขึ้นไปนะครับ พับขึ้นบนไปเลยนะผมมันจะมีตรงช่องเล็กๆอยู่นะครับ เราเอากระดาษนั่นนะครับไปพับใส่ในช่องเล็กๆอันนั้นนะทุกคน นะครับเนี่ยเอาไปใส่ตรงปกเล็กๆอันนี้นะครับ นี่อันนี้ครับผม เราเอากระดาษอันเนี้ย ไปใส่กับตรงนี้นะผม แค่นี้นะครับผม นะครับแต่ว่าดูให้ตรงด้วยนะผมอันนี้ผมยังไม่ค่อยตรงนะ แล้วก็ผมพับไม่ตรงด้วยนะสำหรับคลิปอันนี้นะ เนี่ยแล้วเราก็เอาไปตกแต่งได้เลยนะผมนะ เอาเป็นตกแต่งแบบไหนที่แบบใสๆของทุกคนได้เลยนะผมอันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมก็ขอขอบคุณทุก อันนี้คือด้านหลังนะเมื่อกี้ผมลืมอันนี้คือด้านหลัง อันนี้คือหลังเสื้อนะผมทำไม่ตรงนะผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ทำเหมือนกันนะแต่ว่าแค่พับไม่ตรงนะทุกคน ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบาย X2